ครับเมื่อนี้วิทย์ภูเขียวสิมาเปิดราคาควายครับ เอาจังใดกับเบพ่อครับเจ้าของเพิ่นเล่นเนาะครับเนาะ เอาเสียครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อันเสีย แนะนำตัวอีกเที่ยหนึงนะครับอยู่บ้านใดตำบลใดแนะนำตัวผ่านสื่อ
อ๋อ ครับผมเอ่อพ่อวิไลโศกเสียกครับ
ครับ
อ่าอยู่บ้าน โคกสะอาดหมู่สิบหก ตำบลโคกสะอาดอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
ครับเอา
นะครับ
อันดับแรกขอเบอร์เลยเสีย
เบอร์ เบอร์อยู่ไหนใช่
มามามาอ่านเบอร์ให้นะ อ่านอ่านมาเลย
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สองสองสาม
สองสองสาม
แปดศูนย์หกเจ็ด
แปดศูนย์หกเจ็ด พอวิไลนะครับเนาะ
ครับผม
พอวิไล ตัวนี้เป็นคุ้ยโคแม่ลูกเนาะเสียเนาะ
ครับครับ
เป็นเสียสายมากไหนครับ
เอ๊ะพอมันก็บ่ได้ติดตามเนาะก็บ่รู้จักครับแม่มันน่ะ โอ
มัน้บ่อยากให้ลูกกินนม
พี่มึกเฮ้ย
มันบ่อยากให้ลูกกินนม ความสูงสิประมาณเท่าไหร่เสีย
ร้อยร้อยสี่สิบห้าขึ้นนี่หรอครับ
ร้อยสี่สิบห้าครับกล้วยแม่นี่
เอ๊ะ
กล้วยกล้วยบ่นิ่ง ลูกญาติกินนม
ที่บ้านแม่มันหยังล่ะ
ลูกผู้หรือลูกแม่ครับ
ลูกผู้ครับ
ลูกผู้นะครับเนาะ
ครับ
ลูกผู้ ลูกได้ยักเดือนแล้วครับ
ที่ห้าเดือนแล้วล่ะวะ
โอ้ลูกเก่งเก่งอยู่ครับ ลูกเก่งแห้งนะ ลูกผู้
จอดจอดจอดเบิ่งเบิ่งลูก
ถ้ากล้วยขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อยเด้อ เอฟ ซี เพราะว่าเราเพิ่งจะได้ออกมาคือกัน หนางามครับหนางาม หนาเขาเปิดยางามเลยก็ตัวนี้ เตาไปเลี้ยงอยู่ เล็บแข้งเล็บขาก็ดีครับเดี๋ยวผมสิซูมเขามาให้เบิ่ง กล้วยมันเขาไก่บ่ได้ลูกมันกินนม เล็บแข้งเล็บขาก็งามดีเบิดทุกอย่างครับ ข้อกับสองอ่องตาแต้มแจ่มจ้ำมีเห็นครับ ข้อสองอ่อง ลูกมะพร้าวใหญ่ ข้อแตกอย่างดีครับอ่องแตกอย่างดี ข้อแม่นี่
เอ้ยเออ
อ่ะ นี่ครับไข่ ลูกมันบ่นกินนม หนางามครับครับข้อแม่นี่ สูงร้อยสี่สิบห้า สูงร้อยสี่สิบห้าครบนี่เสียสิเปิดราคาได้ครับ
สิบสามครับ
สิบสามคือแสนสามหมื่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
แสนสามหมื่นเสียแล้วเปิดราคาแสนสามหมื่น นี่ครับนะ
อ่าบักอันนี้ไหม
แสนสามหมื่น
เขาบ่ให้ก็ยังมาหม่นอยู่
ก็เป็นเอาไปเลี้ยงครับกล้วยแม่ลูกคู่นี่กล้วยลูกแรกบ่ครับ
ลูกแรกครับ
กล้วยลูกแรกครับกล้วยยังสดยังหยังอยู่บนกล้วยขาลง เต่าไปเลี้ยงครับนี่กล้วยขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆได้อครับนี่ ถ้าตื่นขึ้นมาเบิ่งบ่ได้ได้อกล้วยแม่นี่ สิเลี้ยงงามก็นี่ เอาเสียโคมต่อไปแล้วครับ
ครับ
ลูกมันกินน้ำโอ้หนางามหนางามค่อยแม่นี่ ขี้งก็ดี นะครับครับ
เยอะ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 
อ่ะโคมที่สองนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นเสื้อสายมากเลยครับ ค่อยค่อยสายมูลาบ่
พันโมลา
อ่ะให้เสียแล้วปลดเสียออกมาก่อน
มามาลูกมา
โคมแม่ลูกเนาะครับเนาะ
ครับ
โคมแม่ลูก เสียสายมากได้เสียแนะนำเนี่ย
เอ๊ะตัวนี้เสียสายมันก็เป็นกล้วยมูลาเนาะ
ค่อย ค่อยมูล่าเนาะ
ครับ
ค่อยมูล่า นี่ครับลูกเป็นลูกภูลูกได้ยักเดือนแล้วครับ
ลูกได้เดือนกว่า
ลูกได้เดือนกว่าเป็นลูกภู ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบยศตัวนี้
อืมตัวใหญ่เนาะ ค่อยตัวใหญ่ เล็บก็งามครับ เล็บสวย เอิบกับข้าวดีครับเอิบเอิบข้าวใหญ่ แข้งขาก็ใหญ่ ค่อยแม่นี่ หน้าก็สวย ค่อยลูกที่เท่าไรเสีย
ลูกสองครับ
ลูกสองเปิดว่า ค่อยลูกสอง โอ้ค่อยโค้งใหญ่ครับค่อยมูลาตัวนี้ ขาดน้ำเลี้ยงคือเก่า ค่อยเล่าหลาย อยู่ฟาร์มพุ่นก็หลาย เราเอามาไว้ผีสองโคม มันก็เลยขาดน้ำเลี้ยงถ้าผู้ใดมีเวลาเอาเอาไปเลี้ยงนี่ งามครับค่อยแม่ลูกคู่นี่ ลูกก็งาม หางกับพัวลามดีดีครับ หางกับพัวลามดีดีเบิ่งท้ายครับเบิ่งท้าย เบิ่งหน้าเบิ่งท้าย ลำตัวก็ดีหนาครับหนาควายแม่นี่หนา เสียที่อย่างเดียวขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆถ้า เอฟ ซี เอาไปก็ ผู้ใดมีหญ้าหลายๆก็ตึงขึ้น สวยงามได้เลยครับควายแม่นี่เพราะว่าโค้งมันหนาควายใหญ่ควายหนา สูงร้อยห้าสิบครับ อ่ะสำหรับแม่ลูกก็ มีอีกบ่เสีย งัวเขาเปิดบ่งัว
หัวก็เปิดครับ
ไปเอางัวไปนี่
เอาหัวมาใช้
เอาเอาขึ้นมาเลยผีเลย ท้องนี่ท้องว่างบ่ครับ
ท้องว่างครับ
ท้องว่างบ่ทันได้ทับ แม่ลูกตัวนั้นเด้ท้องว่างบ่
ท้องว่างเพื่อน
ท้องว่างคือกันนะครับเด้อที่ไทย สองโคมมื้อนี้แม่แรกก็ท้องว่าง แม่นี่ก็ท้องว่าง
เป็นสัตว์แล้วล่ะเที่ยนึงแล้วเนี่ย โอ้โมลานะ
ครับ เป็นสัตว์ตัวหนึ่งแล้วเราบ่ทันได้ผสมแล้วว่า อ่ะ บัดที่นี่มีงัวอีกตัวหนึงครับบัดนี้ พุ่นละเอามองพุ่นละแสงมันจังบ่ย้อน งัวตัวนี้เป็นเสื้อสายมั่งได้ครับนี่
เอ้ยก็ว่าลูกบักอิหยังบ่จื่อบ่ได้
เราจือบ่ได้แล้วว่าความสูงเดี๋ยวเสียความสูงเท่าใด
ร้อยห้าสิบนะครับ
ร้อยห้าสิบ ควายงัวเฮาท้องบ่
บ่ท้องครับบ่ท้อง
ท้องว่าง
ท้องว่าง
ท้องว่างครับผม
สาวสาว
งัวสาวตัวนี้เนาะ
ครับงวดสาว
เบิ่งท้ายครับเบิ่งท้าย โอ้มันสูงแห้งผมก็ ว่ามันเตี้ยกว่างัวว่ะ เบิ่งเอาแล้ว <laughs> ผู้ท้ายเตี้ยกว่างัวล่ะเบิ่งแน่พุ่นน่ะหางสิจูดิน งัวสาว ท้องว่างครับท้องว่าง งัวสาวท้องว่าง เสียเปิดราคาได้ครับ
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นครับผม งัวมันคือนิ่งก็คุ้ยเสียงัว เบิ่งเล็บนะครับเล็บสวยครับเล็บ เล็บหน้า หน้าสวยครับ หน้าสวยหูยาว เล็บสวย คันควายสูงซ้ำนี่มันคือจังสิดีแท้ล่ะฮะ ราคาสิ <laughs> สิบ่หลายบ่หยังบ่ เบิ่งสวดทรงของเอวเด้อ เอฟ ซี เอ้ย พิจารณาเบิ่ง ว่าสินค้าเฮาสมควร สมน้ำสมเนื้อถือแพงจังใดก็มาคุยกับเสี่ยแล้วเอาเล็บหลังครับเล็บหลังเล็บหลังก็สวยครับ มา เว้ามาหาเพิ่นมาต่อมาลองอยากได้ราคาใดก็มาโลดงัวควายเราหลายหลายอยู่ในฟาร์ม สำหรับ ควายสองโคมกับงัวตัวนี้เราเอาไว้หม่องหนึงต่างหาก คนละหม่องกันอยู่พุ่นมันบ่มีหม่องไว้ เราเป็นเจ้าของตลาดตลาดนัด อยู่นี่แหละครับ ตลาดนัดงัวงัวควาย อยู่หน้าโรงน้ำตาล อำเภอภูเขียวนี่ครับ ทางไปชุมแพนี่
หลังค่ายมวย
หลังค่ายมวยแม่นบ่เสีย
พยัคฆ์ผู้ดิน
หลังค่ายค่ายมวยผู้ดินเพิ่นว่า
ครับ หลัง หลังค่ายมวยพยัคฆ์ผู้ดิน
ครับ ขอเบอร์อีกแน่ครับ ขอเบอร์อีกปิดท้ายคลิปได้บัดนี้
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สองสองสาม
สองสองสาม
แปดศูนย์หกเจ็ดครับ
แปดศูนย์หกเจ็ดซื้อเสียยังครับ
เสียวิไล
เสียวิไลครับ
เสียวิไลครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะเสียเนาะ
ครับผมครับผม
ครับครับ